สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเจาะลึกกันแบบเข้มข้น กับสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรงสุดๆ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ที่ล่าสุดเกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ ทหารไทย 5 นายเหยียบกับระเบิด บาดเจ็บสาหัส 1 นาย ท่ามกลางคำถามร้อนระอุว่า กับระเบิดนี้มาจากไหน เป็นระเบิดเก่า หรือมีใครแอบวางใหม่ และที่ร้อนแรงกว่านั้นก็คือ ปฏิกิริยาเดือดจากกัมพูชา ที่ตอบโต้ไทยทันควันว่า อย่ากล่าวหาโดยไม่มีมูล เอาละครับคุณผู้ชม เหตุเกิดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลา 16:55 นาทีกองกำลังทหารลาดตระเวนชายแดนไทยบริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินลาดตระเวนตามปกติ แต่แล้วก็เกิดระเบิดตูมสนั่นกลางป่า ทหารบาดเจ็บ 5 นาย บาดเจ็บสาหัส 1 นาย จากการเหยียบกับระเบิดที่ยังไม่ถูกเก็บกู้ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุทั่วไป แต่กลายเป็นชนวนการเมืองระดับชายแดนที่สั่นสะเทือนไปถึงรัฐบาลสองฝั่ง ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุการณ์กระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็ออกแถลงการณ์ด่วน โฆษกหญิงของกระทรวงพันเอกมาลีสุจาตา ออกโรงปฏิเสธแบบฟาดกลับว่า ข่าวที่ว่าเราวางกับระเบิดน่ะ ไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อย พร้อมระบุว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนั้นยังเต็มไปด้วยกับระเบิดที่หลงเหลือจากสงครามในอดีต ซึ่งเคยเตือนไทยไว้แล้วให้ระวัง ฝ่ายกัมพูชายังอ้างว่าทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงร่วมกันในการลาดตระเวนและระบุพื้นที่อันตรายตั้งแต่ปี 2000 หรือกว่า 20 ปีมาแล้ว โดย MOU ฉบับนี้ได้ระบุว่าพื้นที่ชายแดนบางจุดควรหลีกเลี่ยง เพราะยังไม่ได้เก็บกู้ระเบิดเก่าสมัยสงครามอินโดจีน สงครามกลางเมืองเขมรแดง แล้วทำไมไทยถึงยังเข้าไปในพื้นที่นี้ คือคำถามจากฝั่งกัมพูชา นี่คือจุดที่กลายเป็นข้อขัดแย้งครับ กัมพูชาระบุว่าไทยต่างหากที่รุกล้ำอธิปไตย เพราะช่องอานม้าคือพื้นที่พิพาทไม่ใช่ดินแดนของฝ่ายใดโดยเด็ดขาด กัมพูชากล่าวว่าไทยไม่ยอมรับข้อเท็จจริง กลับโยนความผิดและกล่าวหาเราผิดๆ ประเด็นที่ยังเป็นปริศนาคือกับระเบิดที่ทำร้ายทหารไทยนั้น เป็นกับระเบิดจากยุคไหน หากเป็นระเบิดเก่าจริง แสดงว่าทั้งสองประเทศยังไม่ได้เก็บกู้อย่างทั่วถึง แต่หากเป็นระเบิดใหม่ นั่นแปลว่ามีคนวาง และถ้ามีคนวางจริง นั่นหมายถึงเจตนาร้ายที่พร้อมปะทุเป็นความขัดแย้งทางการทหารครั้งใหม่หรือไม่ หลังจากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านแถบชายแดนโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี ต่างพากันหวาดกลัว เพราะพวกเขาเดินป่า เก็บของป่าทำไร่ทำสวนในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าที่ไหนมีกับระเบิด เสียงจากประชาชนกำลังเรียกร้องให้รัฐเร่งสำรวจ เก็บกู้ และประสานงานกับกัมพูชาให้เข้มข้นมากกว่านี้ นักวิเคราะห์ความมั่นคงเตือนว่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เพราะพื้นที่ช่องอานม้าอยู่ใกล้เขตปราสาทตาควาย และช่องบก เขตยุทธศาสตร์ของไทยกัมพูชา ซึ่งเคยมีการปะทะกันมาแล้วในอดีต ถ้าปล่อยปละให้คำกล่าวหายืดเยื้อ อาจนำไปสู่การปะทะซ้ำรอยปี 2553 ก็ได้ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาตอบโต้ทันที รัฐบาลไทยยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ สร้างความสับสนให้กับประชาชนว่าหรือรัฐบาลไทยยังไม่มีคำตอบ ซึ่งการนิ่งเฉยอาจนำมาซึ่งแรงกดดันจากทั้งสื่อและประชาชน ให้ต้องแสดงจุดยืนในเร็ววันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 ถึง 2551 ไทยกัมพูชาเคยมีความขัดแย้งรุนแรงบริเวณเขาพระวิหาร มีการยิงปืนใหญ่ การปะทะกัน และการเสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือน นักประวัติศาสตร์เตือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เหมือนฉากเปิดของความขัดแย้งแบบเดิมที่กำลังจะเริ่มใหม่อีกครั้ง ชาวเน็ตไทยพากันติดแฮชแท็กทหารไทยเจ็บ ชายแดนเดือด กับระเบิดใครวาง พร้อมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทั้งหน่วยงานรัฐและท่าทีของกัมพูชา หลายคนตั้งคำถามว่า ถ้าเราบาดเจ็บในแผ่นดินเรา แล้วใครควรรับผิดชอบ ส่วนฝ่ายกัมพูชาก็มีเพจปกป้องชาติออกมาแฉกลับว่าไทยรุกล้ำจริง อย่าโลกสวย เสียงจากนักการทูตระบุว่าทั้งสองประเทศควรเปิดโต๊ะเจรจาทันที ไม่ใช่เพียงแค่แถลงการผ่านสื่อ แต่ควรตั้งคณะกรรมการร่วม ร่วมสำรวจพื้นที่พิพาทและร่วมเก็บกู้ระเบิดอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมเสนอให้ UN หรือองค์กรสากลเข้ามากลางในการตรวจสอบกับระเบิดนี้มาจากไหน ชาวบ้านอุบลเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า เราทำไร่มาหลายสิบปี อยู่ดีๆ ก็เกิดเรื่องแบบนี้ บางจุดเคยมีทหารไทยกัมพูชาตะโกนด่ากันข้ามเขา เดี๋ยวนี้ดูเหมือนความสงบสุขกำลังถูกทำลาย พวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัย และต้องการคำตอบชัดเจนจากรัฐบาล ตอนนี้รัฐบาลไทยต้องรีบตอบโต้ด้วยเหตุผลและหลักฐาน เช่นส่งทีมพิสูจน์กับระเบิดไปวิเคราะห์ว่าเป็นของฝ่ายใด รวมถึงเผยแพร่ภาพถ่ายพิกัด พร้อมเดินหน้าเจรจาทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานี้ลุกลาม และทำให้ประชาชนต้องเป็นเหยื่อความขัดแย้งซ้ำอีกครั้ง ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดินมาถึงทางแยก จะเจรจาเพื่อสันติ หรือลุกลามเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ กับระเบิดที่ทหารไทยเหยียบไม่ใช่แค่เรื่องของระเบิด มันคือระเบิดทางการเมืองที่อาจเปลี่ยนโฉมภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้อีกครั้ง เราจะเลือกสันติ หรือลงมือรบ ประชาชนเฝ้ารอดูคำตอบจากผู้นำทั้งสองชาติในวินาทีนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ